เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับ SHERBET FUNNY นะคะ แต่ไม่มีฟันนี่นะ มีแต่ออมเล็ตนะคะ ออมเล็ตคะ แม่อูมีอะไรจะถามออมเล็ตหน่อย ที่โรงเรียนเขาส่งจดหมายมาให้แม่อูอ่ะ มันเป็นจดหมายอะไรคะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้หรอ ต้นน้ำมีส่งจดหมายมาให้แม่ตุ่นไหม
น่าจะยังครับ
ออมเล็ต
จำเป็นจดหมายของวันวาเลนไทน์
เหรอแล้วออมเล็ตจำไม่ได้หรอว่า
มันยังไม่มาของเล็ตอ่ะ
แล้วออมเล็ตเขียนให้แม่อูด้วยไหม
เขียนของแม่อูเขียนชื่อแม่อูไม่เขียนชื่อพ่อเอ็มแล้ว เพราะว่าสลับกันไงสลับกัน
สลับยังไง ปีที่แล้วของพ่อเอ็ม
ใช่นี่เราของพ่อเอ็มปีนี้ของแม่อูดีกว่า
เหรอ เหรอ แล้วออมเล็ตอะถ้าเกิดไม่มีจดหมายออมเล็ตจะบอกรักแม่อูไหม
บอก
บอกรักว่าไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยดิ ในเนื้อหาข้อความมี
จำไม่ได้
จำไม่ได้เลยเหรอ
จำไม่ได้
อ่าจากใจก็ได้จากใจ
ใจก็จำไม่ได้
อ่าอ่าพูดพูดแบบ แบบคิดสดอะ
รักแม่อูจบและรักแม่อูจบ
รักจริงหรือเปล่า
รักแม่อูมากที่สุดจบ
ออมเล็ตรักใครมากกว่าแม่อูกับพ่อเอ็ม
เอ่อ ทุกคน
เอาดีๆเมื่อกี้พูดจะพูดว่าอะไรอ่ะแล้วต้นน้ำอ่ะ รักแม่ตุ่นหรือว่ารักพ่อน็อตมากกว่ากัน
หนึ่ง
ฮะ
เอ่อแม่
รักใคร
ถือถือให้หน่อย
รักแม่แล้วพ่อน็อตเสียใจได้ยินแบบนี้พ่อน็อตเสียใจทำไงอ่ะเฟอร์เฟอร์ได้เขียนจดหมายไหมจดหมายให้ จดหมายแบบวาเลนไทน์ไหม ให้ใครส่งให้ใคร
พ่อ
ให้พ่อเหรอ แล้วแล้วเฟอร์บี้รักพ่อหรือรักแม่มากกว่ากัน อย่างต้นน้ำเขาบอกว่าเขารักแม่ตุ่นมากกว่า
อืมพ่อ
รักพ่อมากกว่าเหรอทำไมเหมือนออมเล็ตเลยอะออมเล็ตก็บอกแบบนี้เหมือนกันรักพ่อมากกว่ากัน นะเดี๋ยวแม่อูลองไปถามออมเล็ตก่อนว่าออมเล็ตคะ
บ้านกับหมู
อ๋อ มันเป็นความใกล้ชิดนะคะออมเล็ตคะมานี่หน่อยค่ะลูก ฟังคำถามที่แม่อูจะถามนะคะยิ้มก่อนค่ะ เฌอเบ็ทรักคุณพ่อหรือว่าคุณแม่มากกว่ากันคะ รักใครมากกว่ากัน
บอกพี่ไม่ถูก
อ่าพี่ออมเล็ตรักใครมากเอาเลือกแค่คนเดียว เอาแค่คนเดียว
มันมันนึกไม่ออกอ่ะ
ไม่อย่างเฟิร์นเนี่ยเฟิร์นเขายังเลือกป๊าป๊าเลยแล้วออมเล็ตเลือกใคร
คนเดียว อืม
เลือกใครออมเล็ตรักป๊าป๊าหรือหม่าม้า
มันนึกไม่ออกอ่ะ
มันนึกไม่ออกเลยเหรอทำไม
มันรักทั้งสองคนอ่ะมันรักคนเดียวไม่ได้
เอาเหรอแล้วเฌอเบ็ทอะรักใครมากกว่ากัน
พี่เอาหาพี่เป็นก่อนไง
อ่าถามพี่ออมเล็ตพี่ออมเล็ตบอกว่ารักสองคนน้องๆเฌอเบ็ทรักใครมั่ง
โอ๊ยไม่ใช่
ไม่ได้เหรอต้องรักคนเดียวเหรอ ใช่ไหม ต้องรักคนเดียวเหรอ
เปิดกติกา
กฎกติกานะอ่านี่แม่อูได้รับจดหมายจากออมเล็ตแล้วเนี่ยทุกคน
ฮะ รับแล้วเหรอ
นี่ไงเนี่ยจดหมายออมเล็ตส่งจดหมายมาให้แม่อูนะ
ฮะเพิ่งเพิ่งจะส่ง
ซึ่งจะส่งวันไหน ดูนะมี
จะส่งวันพฤหัสเองเหรอ
ติดสแตมป์ด้วยนะทุกคน
เธอไปดู
อ่าเฟอร์ไปดูแล้วไปดูบ้านเฟอร์ดีกว่า
ต้นน้ำจดหมายมาแล้วนะ
จดหมายบ้านต้นน้ำมีหรือเปล่าไปดูก่อนเร็ว มีไหมนะ
นี่
มีเหรออุ้ยของต้นน้ำก็มา ดูดูดูทุกคนตื่นเต้นมากเลย
แต่ของหนู
นี่ของต้นน้ำมา
ลองดูของต้นน้ำเฟิร์น
เอาไปดูของเฟอร์ก่อนเฟอร์ เอาเร็วเปิดให้หน่อยเร็วมาดูของเฟอร์ก่อนมีหรือเปล่ามีหรือเปล่านะออมเล็ตมีหรือเปล่าโอ้ยมี โอ้ยขอดูหน่อยเฟิร์สไปอู้ขอดูหน้าปกหน่อย นี่ขอดูข้างหน้าอุ้ยมีข้างหลังด้วยเหรออุ้ยข้างหลังก็น่ารักอ่ะดูข้างหน้าก่อนโอ้ยน่ารักอ่ะโอ้ไปให้ให้พ่อมากับแม่อ่านก่อนไปเร็วทุกคนไป
ของแม่อ้วน
ไปต้นน้ำไปให้แม่ตุ๋นอ่านก่อนเร็วลูก ของเฌอเบ็ทยังไม่ได้เขียนเขียนหรือยังคะ ของเฌอเบ็ทน่าจะยังไม่ถึงอ่ะออมเล็ตช่วยอ่านให้แม่อูฟังหน่อยได้ไหม
อืมก็ได้
อ่ะเดี๋ยวไปถามต้นน้ำก่อนเนี่ยต้นน้ำต้นน้ำสองก่อนน้ำจดหมายจดหมายรักมายังคะให้ป๊าป๊ามาม่าให้พ่อแม่มายัง มาแล้วสิเนี่ยเขามากันทุกคนหนูก็ต้องมาเหมือนกันนะลูกนี่
อยู่ในตู้ไปรษณีย์
เออไปดูที่มีไหมถ้ามีนะเดินมาบอกแม่อุ้นหน่อยนะ
ของน้ำขิงมี
มีของน้ำขิงด้วยหรือเปล่า
ไปดูไปดูเราไปดูเรา
ไปดูเร็วไปดูเร็วไปดู นี่ ไม่เขาส่งให้แม่ไม่ใช่เหรอลูก
ดูของต้นน้ำอ่ะ
แล้วทำไมต้นน้ำแกะเองอ่ะ
หนูทำยังไม่เสร็จ
นี่โอ้ยเอ็นดูน่ารักนะคะเอาไปให้แม่ตุ๋นอ่านก่อนมาต้นน้ำไปไปเปิด
เราทำยังไม่เสร็จ
แค่ทำยังยังไม่เสร็จ
ไปเปิดดูเดี๋ยวจะให้ออมเล็ตแกะอ่านให้แม่อุฟังนะ
โอ้ยออมเล็ตอันนี้ออมเล็ตไม่ได้แบบความจริงนะ
จริงเหรอทำไมอ่ะมันปลอมๆเหรอ
ออมเล็ตไม่รู้จะเขียนอะไรอ่ะใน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 สมองออมเล็ตไม่มีอะไรเลย
อาฉีกข้างตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ของออมเล็ตไม่มีอะไรเลยว่างเปล่า
จริงเหรอเอาเอาแล้วพูดแบบจากใจแม่อุได้ไหมอ่ะ อ่ะลูกพูดพูดจากใจแม่อุหน่อยได้ไหม
อืมออมเล็ตรักออมเล็ตขอบคุณมาม่าที่เลี้ยงดูออมเล็ตมาตั้ง
มองกล้องด้วยมองกล้อง
ออมเล็ตขอบคุณขอบคุณมาม่าที่เลี้ยงดูออมเล็ตมาตั้งนาน
โอ้ยชื่นใจอ่ะ
เพราะว่า แล้วก็ซื้อซื้อของ
ซื้อของอะไร
ซื้อซื้อชุดซื้อเสื้อผ้าเอาไว้ ให้ออมเล็ตใส่ทุกวัน
เออว่าไงต่อคะ
ซื้อข้าวซื้ออะไรที่ออมเล็ตซื้อ
อยากได้
ออมเล็ตอยากกินต๊อกออมเล็ตอยากกินต๊อกแม่อุก็ยังทำให้
ส่วนมากออมเล็ตไม่ค่อยอยากได้ เหรออันนี้คือความรักใช่ไหมแล้วของน้องเฌอเบ็ทมีไหม มีไหม
โปแกดู
เฌอเบ็ทน่าจะยังไม่ได้เขียนใช่ไหมลูกหนูยัง
เขียนอะไรอ่ะ
เขียนจดหมายรักวันวาเลนไทน์ปีหน้าหนุนปีหน้า
เขียนแล้ว
ต้องปีหน้ามั้งลูก
แบบแกะเลยอ่ะ
เอาแกะไม่เป็นไรลูก เอาแกะให้แม่อูหน่อย
แกะไม่ได้
พ่ออ่านยังคะลูกป๊าป๊าอ่านยังเอาให้ป๊าป๊าอ่าน
ไม่อ่านเร็วขนาดนี้
เอาเหรออันนี้ของเฟอร์นะแม่อูก็มาดูก่อน
ให้ดูรูปผ่าน
อุ้ยน่ารักดูดิโอ้ยดูด้านหลังนิดนึงด้านหลังนิดนึงได้ไหมคะ
ออมเล็ตระบายสี
ด้านหลังนิดนึง โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเราไปถามไปถามต่างๆซ่อนไว้ซ่อนไว้ข้างหลังก่อนเร็วถามต่างๆถามต่างๆก่อนเร็ว ต่างๆ ต่างๆได้จดหมายรักยัง
บ้านตังอ่ะที่เขียนอ่ะ
ได้ยัง
ยังไม่ได้
ยังอีกเหรอนี่เลย
ฮะ ทำไมเราได้แล้วอ่ะ
ไม่
ยังยังไม่ได้เปิดตู้
ไปให้ป๊าป๊ากลับบ้านไปไปเปิดไปลูก กลับไปเอา โอ้ยตามใจฉัน
เดี๋ยว
อ่ะ
ต่อดู
นี่นะ นี่นี่นิวของเฟอร์นะ นี่น่ารักโอ้เขียนเยอะมากเลยอะเฟอร์
ของ
ดูดูของออมเล็ตมา
นี่ อยากรู้ว่าเนี่ยเขียนเท่าไหน
โอ้ อ่าดูดูของออมเล็ตมาออมเล็ตเป็นไงบ้างโอ้ออมเล็ต
ระบาย นี่
ออมเล็ตทำเองเหรอ
ระบาย
อ๋อแค่ระบายสีเฉยๆอ๋อ
อ้าว ของเราวาด
อ้าวแล้วทำไมของออมเล็ตปริ้นมาลูก
ของปสองเหมือนก็วาด
เอาเหรออ๋อพอปสาม
อ้าว พอพอปสาม
มีรูปให้
ปหนึ่ง
ระบายระบายสีนี่นี่นี่เขาบอกว่ากราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพอย่างสูงเนื่องจากใกล้วัน
ปสองเขาบอกว่า
ไม่ไม่ออมเล็ตไม่มีอะไร
วาเลนไทน์ บอกรักคุณพ่อคุณแม่ของหนูที่คอยดูแล
ในสมองออมเล็ต
อ๋อเราเขียนเยอะกว่า
และส่งหนูตลอดมา
เอาไม่เอาออมเล็ตทิ้งแล้วนะ
เออ
เราเขียนเยอะกว่า
เอออันนี้จากใจของเฟอร์เลยไหมลูกจากใจเลยไหมอุ้ย
หนูเขียนเยอะกว่าออมเล็ตเว้นออมเล็ตเว้นหนูไม่
เขียนเยอะมาก
บิโน่บอกว่าไอ้เบน
เว้น ค่อยคิด
อันนี้เขียนตามมินออนมาเนี่ย
ถ้าถ้านึกถ้านึก
ทำไมปสามน้อยกว่าปสอง
ถ้าถ้านึกอะไรไม่ออกก็เว้นออมเล็ตก็นึกว่าอะไรไม่บอกออมเล็ตก็เลยออมเล็ตก็เลยเว้น
เออ อ๋อนับขิงได้ยังลูก
ไม่มีอ่ะดูแล้ว
หนูได้เขียนหรือเปล่าเขียนดิ
ได้เขียนอยู่ที่โรงเรียน
เขียนไหมต้นน้ำเขียนไหมแล้วยังไม่มาเหรอลูก
อยู่ที่โรงเรียน
หนูไม่เห็นหนูยังไม่รู้เรื่องอะไร
เอ้ยหรือตู้ไปรษณีย์ที่โรงเรียน
เนี่ยเขาได้กันหมดเลยทุกคนเลยนะ
หนูยังไม่รู้เรื่องเลย
เหรอไปดูตู้ยังไปดูที่ตู้ยังคะ
ดูแล้ว
ไปดู
ต้นไม่ได้บอกอะไรหนูนะ
ไม่หนูไปดูที่ตู้จดหมายก่อนว่ามีไหมไปแล้วก็เดินมาให้แม่อูนะคะไปต้นน้ำไปลูก
เพิ่งดูไปเมื่อกี้
พังหมดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ออมเล็ตเผื่อไว้ใส่น้ำ น่าจะน้ำฉี่น้ำ
อันนี้ออมเล็ตน่าจะเขียนแบบว่าตามมิดใช่ไหมออมเล็ต เป็นตัวอย่างอะไรอย่างนี้เหรอป้อนข้าวป้อนน้ำหนูมาตลอดปะโซ ไม่มีความจริงใจให้แม่อูเลย แต่แต่แต่ออมเล็ตนะคะเขาก็บอกรักแม่อูไปแล้วนะเมื่อกี้นะอันนี้จากใจใช่ไหมเมื่อกี้ ไหนนะก่อนแม่อูหอมแก้มแม่อูหน่อย
จากแก้ม
อ่ะอ่ะอ่ะหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อน เดี๋ยวที่เดี๋ยวให้ต้นน้ำถ่ายให้ก่อนเร็วอันหนึ่ง อันนี้นะคะ ออมเล็ตเขาก็จะบอกรักแม่อูในวันวาเลนไทน์อ่ะหอมแก้มแม่อูหน่อยค่ะ หอมแก้มแม่อูหน่อย แม่อูหอมแก้มออมเล็ตหน่อย อ่ะกอดกันก่อนกอดกันหน่อย บ๊ายบายค่ะ ของเฌอเบ็ทไม่มีเหรอลูก สรุปของเฌอเบ็ทไม่มีนะแต่เฌอเบ็ทบอกรักแม่อูได้นะมา
มามาแต่หนู
บอกรัก บอกรักแม่อูได้
แต่หนู แต่หนูชนจู้ไปรษณีย์นะที่โรงเรียน
มีไหมคะ
ฮะ
อ๋อหนูก็ส่งเหรอ อ๋อเหรอนั้น
ที่ชนไปแล้ว
นั้นเฌอเบ็ทบอกรักแม่อูแบบว่าสดๆได้ไหมคะ อ่ะเฌอเบ็ทจะบอกรักอะไรแม่อูดีคะ อ่ะบอกรักแม่อูหน่อยค่ะเดี๋ยวน้องเฌอเบ็ทเขาจะเล่าให้แม่อูฟังนะหนูจะบอกรักอะไรแม่อูคะ อ่ะบอกรักก่อน
บอกว่าหนูจะเป็นเด็กดีกับมาม่า
อ๋อ
แล้วก็ แล้วก็จะไม่ดื้อกับหมาม้า
โอ้ยน่ารักหอมแก้มแม่อุ้นหน่อยได้ไหม นี่แม่อุ้นหอมแก้มของต่างๆมีไหมลูก นี่นะแม่อุ๊ก็ไล่ให้ พ่อแบงค์นะคะไปเอาจดหมายรักของน้องต่างๆนะคะให้แม่นะคะ
แล้วเดี๋ยวตั้งระบายสีแบบนี้เหรอ
นี่ โอ้ สวยเหมือนกันโอ้ลายมือสวยมากเลย
ไม่ได้วาด มิดเอบอกว่าให้ติด ชิดตรงมุม
อ้าวเหรออ่ะขอดูหน่อยได้ไหมคะข้างในมีอะไร ตังเขาก็เปิดมาแล้วนะคะอุ้ยอันนี้ป๊าป๊าอันนี้หนูอันนี้มาม่าเหรออุ้ยทำไมวาดสวยจังเลยระบายสีสวยมาก
บ้านลอยฟ้า
บ้านลอยฟ้าเออเดี๋ยวดูข้อความอ่ะ
ทำไมมีแต่คนวาดบ้านลอยฟ้า
ข้อความเยอะมากสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์
โอเค
กด
เราต้องใช้ให้ยอด
SHERBET FUNNY ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะอาทำหัวใจให้เพื่อนๆหน่อยค่ะให้ เอฟ ซี หน่อยรักนะคะทุกคนจุ๊บก่อน จุ๊บ
มาไม่